สวัสดีครับผมวันนี้โอ้โห มาเจอนะครับดาวเด่น นะครับของวงการบันเทิงน้องอินเตอร์นะครับตอนนี้ก็ค่อนข้างที่จะเป็นดาวรุ่งดวงใหม่และมาแรงมากๆเลย สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมครับพระสมุทรครับผู้ดำเนินรายการกับดาวรุ่งมุ่งสู่ฝันนะครับ วันนี้เราสัญจรมาอยู่ที่จังหวัดสระบุรีครับที่ร้าน ครัว ในบ้านนี่มีอาหารอร่อยเพราะเรามาขออนุญาตถ่ายทำรายการกับรายการใหม่ของเราดาวรุ่งมุ่งสู่ฝัน Rising Star Miracle วันนี้นะครับเทปแรกนะครับเราจะพาไปดูน้องๆหนูๆนะครับเด็กคนรุ่นใหม่ไฟแรงที่เข้ามาสู่วงการบันเทิงผ่านการแคสติ้งนะครับกับพัสมีเดียและชัยพัฒน์มูฟวี่เพื่อมาเป็นนักแสดงในภาพยนตร์หนังสั้นคุณธรรมนะครับของมิติข้ามภพ ทางทรบ5วันนี้เราจะไปดูกันว่าเด็กๆทุกคนเก่งแค่ไหนมีความสามารถแค่ไหนเดี๋ยวติดตามกันเลยครับกับผมพัฒน์พสมุทรครับ
ทัชมีเดียบริการรับจัดคอนเสิร์ตรับถ่ายหนังละครโฆษณามิวสิกรับถ่ายรายการถ่ายทอดสดทุกแพลตฟอร์ม และโปรโมทธุรกิจทางโซเชียลมีเดียทางช่อง AEC TV Channel ประสบการณ์หลายปีสนใจติดต่อฝ่ายการตลาดหมายเลขโทรศัพท์ 0898892654 0934604666 บริหารงานทัศน์พระสมุทรและทีมงาน สนับสนุนรายการโดยบริษัทไอคอนโปรประเทศไทยจำกัดติดตั้งแอร์บ้านแอร์โรงงานติดตั้งกล้องวงจรปิดทุกชนิดติดต่อสอบถามได้ที่เลขที่ 20/1 ซอย 17 ถนนท้ายบ้านตำบลปากน้ำอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ หมายเลขโทรศัพท์ 0967684595 0813570422 ช่วง มีของต้องโชว์
เราชื่อลิต้า จำไว้นะเราพูดเลยลูกประมาณนี้ได้ไหม โอเค เตรียมตัว
Action
เพราะเธอคนเดียวเลยทำเราเสียเวลาเนี่ย
ครับเอาใหม่ ช้าใจเย็นไม่ต้องรีบอย่ามุ่งเล่นบทอย่ามุ่งค่อยๆคิดใจเย็นๆอย่ามันมุ่งเข้ามาไม่ได้เอาใหม่นะครับนะสวยแล้วสวยแล้วเมื่อกี้สวยแล้วกล้อง speed and action
เนี่ยเพราะเธอคนเดียวเลยทำเราเสียเวลาเนี่ย ถ้าเรากลับบ้านไม่ได้อะแล้วเราจะกลับบ้านทันไหมเนี่ยถ้าเรากลับบ้านไม่ได้แล้วทำไง เธอจะรับผิดชอบยังไงอะแล้วพ่อแม่เราอะ
หงุดหงิดกับเพื่อนนะลูก
ถูกต้องรับอารมณ์นี่แหละปล่อยเขา
เอาใหม่นะทีนะ action
เอาอีกรอบเต็มที่เลยเอาอีกรอบเอา dialogue เนี้ย เอานะลูกนะตั้งใจนะคะ
action
เพราะเธอคนเดียวเลยทำเราเสียเวลาเนี่ยแล้วเราจะกลับบ้านยังไงอะถ้าเรากลับบ้านไม่ได้อะเธอจะรับผิดชอบให้เราปะแล้วพ่อแม่เราอะ ตอบดิ
โอเคค่ะ
เดินแบบค่ะแล้วก็ถ้าเป็นความสามารถทั่วไปคือเป็นนักกีฬายิงปืนแต่ตอนนี้อยากมาเป็นนักแสดง
เราสรุปมามันจะอิงเนอะดูนะงั้นก็เดินเดินให้นิดแล้วกันมันจะได้ให้น้องๆเขาดู เต้นได้ไหมครับ เจอป่า
ป๋าว่าไงป๋า ป๋าตุ๋ย <laughs> ท่านประหลัด
เราฟัง dialogue จากอาจารย์นะครับแล้วก็จินตนาการเอาเอง
เอาน้ำเปล่าไหมพี่
อะไรครับ
บอกว่า
ถ้าลูกๆยังซนแบบนี้ครูไม่มีปัญญาที่จะไปทำลูกให้คุณพ่อคุณแม่ของหนูนะคะ ถ้าของเสียหายแบบนี้ ครูไม่สามารถรับผิดชอบได้ เพราะว่าครูยังไม่มีแฟนค่ะ เลยค่ะ เด็กๆไม่ดื้อไม่ซนเลยค่ะผอ ค่ะ
ฝากดูแลเด็กด้วยนะ
ได้เลยค่ะหนูรักเด็กมากเลยเดี๋ยวผอไว้ใจหนูได้เลยค่ะเด็กๆแบบนี้โอ้โห ทำให้หนู happy ค่ะอยู่กับเด็ก อย่างกับรุ่นเดียวกันเลยค่ะ
ทัชมีเดียบริการรับจัดคอนเสิร์ต รับถ่ายหนังละคร โฆษณา มิวสิก รับถ่ายรายการถ่ายทอดสดทุกแพลตฟอร์ม และโปรโมทธุรกิจทางโซเชียลมีเดีย ทางช่อง AEC TV Channel ประสบการณ์หลายปีสนใจติดต่อฝ่ายการตลาด หมายเลขโทรศัพท์ 0898892654 0934604666 บริหารงานทัศน์พระสมุทรและทีมงาน สนับสนุนรายการโดยบริษัทไอคอนโปรประเทศไทยจำกัด ติดตั้งแอร์บ้าน แอร์โรงงาน ติดตั้งกล้องวงจรปิดทุกชนิด ติดต่อสอบถามได้ที่ เลขที่ 20/1 ซอย 17 ถนนท้ายบ้านตำบลปากน้ำอำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ หมายเลขโทรศัพท์ 0967684595 0813570422 ช่วง มีของต้องโชว์
อยากแต่งมาก พี่จะไปแสดงช่องไหนคะ พี่มาจากไหน
พวกเธอน่ะ ฉันสอนพวกเธอมา ไม่เคยได้ดั่งใจเลยฉันบอกให้ไปซ้ายเธอไปขวาฉันบอกให้เธอไปขวาเธอไปซ้าย จะเอายังไงเนี่ยฮะฉันสอนยังไม่รู้จักจำ ยังอีกยังจะมองหน้ายัง ก้มลงไปเลยก้มหน้าลงไป นั่นไง ทีหลังนะ ฉันบอกให้ทำอะไรนะ ทำตามที่ฉันบอก เข้าใจไหม อย่าร้องไห้นะ อย่าไปฟ้องพ่อฟ้องแม่ จัดการ
วันนี้
ขอโทษนะคะเมื่อกี้ การแสดงนะคะจริงๆแล้วรักเด็กค่ะ
โอเคครับได้
วันนี้จับฉลากได้เด็กห้องที่แสบที่สุด เราจะทำยังไงดีนะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พวกเธอทั้งหลาย เธอรู้ไหม ฉายาพวกเธอคืออะไร ไม่รู้ค่ะ เธอรู้ไหมเด็กคนนี้เขาบอกว่าแสบที่สุด ไม่จริง เธอรู้ได้ยังไงว่าไม่จริง เพราะเขาแสบกว่า อ๋อ คุณครูว่าแล้วเธอเนี่ยแสบที่สุดต้องเป็นหัวโจกแน่นอน
อ๋อเดินเข้ามา
แย่หมดนะคะสวัสดีค่ะ เขาบอกว่า ไปดี
โซนนี้ ขนมใช่ไหมทนไหมลูก
ก็มีบ้าง
มีบ้าง
ไม่เชื่อพี่หนู นี่นะคะ บางทีอ่ะแอบปีนต้นไม้ข้างนอกอะค่ะอ๋อ ไม่รู้จะทำยังไง หนูก็ตามจนแบบว่าเหนื่อยใจกลัวตกต้นไม้แล้วผู้ปกครองก็มาต่อว่าเนี่ยค่ะผอขา
โอเคครับ ขณะนี้ ของตัวเองวันนี้เราจะต้อง วันนี้เขาจะมา ล่ำลา เราอยู่ใน ชาติอดีต เขาจะมาอยู่กับยุคปัจจุบันแล้วเขากำลังจะลาไป เข้าใจไหม
สวัสดีค่ะจะไปไหนเหรอคะจะไปไหนเหรอ จะไปไหนเหรอ
ไม่ใช่ไปไหนลูกอันนี้คือ
ชาติ จากเองรู้ว่าสมบัติของชาติ เราต้องหวงแหนและดูแล
ถึงเวลานี่ ถึงตรงไหนแล้วล่ะ
ข้าต้องไป
งั้นข้าจะไปด้วย
โอเคครับ
ทำไมลุงแต่งตัวอย่างนี้อะคะ
แล้วเองเป็นใครมาจากไหนหรือ
หนูก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ
แล้วบ้านอยู่ที่ไหนล่ะ
แล้วถึงแต่งตัวอย่างนั้น
แล้วคุณลุงแต่งเหรอคะแต่งตัวแบบนี้
ข้าอยู่ที่นี่มานานแล้ว งั้นเองอยู่กับข้าไหม
จะดีเหรอคะ
ไป
ประมาณนี้
ที่นี่ที่ไหนเนี่ย ลุงที่นี่ที่ไหนอะครับผมยังไม่รู้จักเลยเหรอครับ แล้ว ทำไมลุงแต่งชุดแปลกๆอะครับเหมือน นักรบ หรือว่าผีกันแน่
แล้วเองมาจากไหน
ผมมาจากบ้านแม่ผมครับเพิ่งมาเมื่อกี้ครับ นิวที่ไหนที่ไหนอะครับ กรุงศรีอยุธยา อยุธยานะครับ
โอเคครับ
ฉันจะมีชีวิตต่อไปยังไง
เอาเดี๋ยวดูที่เคยจะเอาตามอย่าง อันนี้มีท่าเดียวเลยนะอย่างนี้เลยนะ อ๋อทั้งเพลงนี่คือเป็นอย่างนี้เลยโอเคเต้นได้ อ๋อ พอ เตรียมตัว หันหน้าเข้าหากัน action
ถ้าไปแล้วจะกลับมาไหม
เราก็ไม่รู้เหมือนกัน
จำชื่อเราไว้นะเราชื่อข้าวหอม
อืมได้
จะไปแล้วเหรอ
การบอกว่าแล้ว ขึ้นไปอย่าลืมนะ
ขึ้นไปอ่ะอย่าลืมไปหานะ เราชื่อสงกรานต์เราเจอกันนะ
ครับก็ผ่านกันไปกับเรื่องราวการแสดงความสามารถต่างๆ ของนักแสดงหน้าใหม่ในรายการ Rising Star Miracle ดาวรุ่งมุ่งสู่ฝันทาง AEC TV สำหรับตอนนี้ก็เป็นช่วงท้ายของรายการ ยังมีเรื่องราวดีๆ ของน้องๆ ดาวรุ่งหน้าใหม่ นักแสดงที่ต้องการเดินทางเข้าสู่วงการบันเทิงอีกมากมาย คอยติดตามเทปต่อไป แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ